ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้กำปั่น กับพ่อก้อยแม่ปิงแล้วก็มีคุณยายด้วยนะมาเที่ยวที่ไหนรู้ไหม ที่นี่
คือ สวนผึ้ง
ที่สวนผึ้งราชบุรีแต่ชื่อว่าอะไรนะ อ้อมกอด ขุนเขานะครับโอ้โหแล้วบ้านสวยงามมากเลยเดี๋ยวจะรีวิวบ้านนะครับว่าที่บ้านเราพักเนี่ยเป็นแบบไหนกำปั่นดูสิมีอะไรบ้างรีวิวก่อนสวยงามมากๆดูวิวข้างนอกสิกำปั่น
ให้หนูมา
เห็นภูเขาด้วยดูสิ โอ้โห
แม่จ๋า ให้
แนะนำเพื่อนๆเลยนะโอ้ที่นี่สวยงามมากๆดู
หนูดูแม่ สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่นี่แม่ปิ่งนี่ห้องน้ำก็
เอี๋ย
มีโถฉี่มีตู้อาบน้ำด้วยแล้วก็มีอ่างแชคคุชี่ด้วยโอ้โหพาเพื่อนๆไปดูรอบบ้านสิไปเดินไปดูสิ
คุณยายยืมยายสวัสดีหน่อย
เดี๋ยวเพื่อนๆดู คุณยาย นี่มาดูข้างนอกตรงนี้ก่อนเดินไปดูสิโอ้โหสวยงามมากเลย เห็นภูเขาด้วยดูสิ
ว้าว กำลังสูง
โอ้โห
ใช่
บ้านอ้อมกอดขุนเขา นี่มีสนามเด็กเล่นด้วยแล้วก็มีชิงช้าด้วยเห็นไหมกระปั่นแล้วก็มีโซนหลายโซนเลยเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคไหมไปกระปั่นเดินขึ้นไปข้างบนดูกัน
นั่นน่ะเด็กๆอยู่ตรงนี้ แต่
ข้างบนมีอะไรบ้างเดินขึ้นไป ครับที่นี่ก็มี
มีไฟด้วย
โอ้มีไฟด้วยเหรอ ว้าวสวยงามมาก โอ้โหข้างบนนี่จัดปาร์ตี้ได้เลยนะเดินทานข้าวกันด้วยตรงนี้ ไปดูที่วิวสวยไหม โอ้โหชอบมากๆเลยที่นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูสิเห็นภูเขาด้วย วิวสวยไหมคะลูก ไหนดูนี่ดูภูเขาสิ เย้ เอาละครับเดี๋ยวดูกันว่าเราจะทำอะไรบ้างวันนี้นะครับผมที่บ้านอ้อมกอดขุนเขาจังหวัดราชบุรีนะ เอาละครับผมวันนี้กำปั่นจะเล่นซ่อนแอบด้วยนะทำเหมือนพี่บีมเลยใช่ไหม พี่บีมป้าบาสใช่ไหมโอ้โห ชอบมาก อันนี้แฟนคลับพี่บีมนะครับ
กระโดด
<laughs> อยากเล่นด้วยเหมือนกันอ่ะวิธีเล่นยังไงเอ่ยกำปั่นไปซ่อนเดี๋ยวพ่อนับนะพ่อจะหานะโอเคไหม
โอเค
พ่อนับถึง10นะ1 2
3 4 5 6 7 8 9 10
เอ๊ะเราไปดูสิกำปั่นอยู่ไหนนะ อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่านะไปดูสิ เอาไม่มี นี่เปล่า ไม่มี เอ๊ะอยู่ไหนนะ ใต้เตียงก็เปล่าไม่มี ตรงนี้แน่เลย เอาไม่มี เอาอยู่หลังกระเป๋านี่เองเจอแล้ว
เอ๊ะ
โอเค เล่นซ่อนแอบก็ต้องมีผู้ใหญ่ดูด้วยนะโอเคไหม
ใช่เดี๋ยวตั้ง
อ่ะไปเราไปดูว่าข้างนอกมีอะไรบ้าง รอก่อนนะรอก่อนนะ โอ้โหสวยงามมากนะดูบ้านแต่ละหลังสิ บ้านแต่ละหลังก็เหมือนกันนะคล้ายๆกันนะแต่แตกต่างกันนิดหน่อย แนะนำมากๆครับที่นี่
มานี่
นี่ก็แบบมีที่เดินตรงกลางด้วย นี่ไงมีปลาให้ดูด้วยโหไป มีสะพานน้ำด้วยนะ นี่ไงมีปลาด้วย
น้ำลึกป่ะเนี่ย
น้ำลึกสิเราต้องตั้งใจเดินนะเดินดีๆนะ นี่ครับน้องๆหนูๆเป็นสะพานปูนนะ ยื้ยจับไว้ นี่โหมีปลาแรดอยู่ข้างล่างด้วย ปลาแรด นี่
เฮ้ยกบ
ไหนกบ
กบ
เฮ้ย มีกบจริงๆด้วย แต่กบปลอมนะ
กบบาง
กบปลอม
จริง
เฮ้ยระวังนะพอเสียวอ่ะ
ไหน
นี่มีปลาแรดปลาแรดเผือกด้วยนะ
ไหนเผือก
นี่โหตรงนี้ตัวใหญ่เลยอยู่ตรงนี้เลย สวัสดีเพื่อน
ไอ้ท่อน้ำเลย
สวัสดีเพื่อนชาวโลกโอ้เพื่อนๆเรามาเจอกบยักษ์กระปัน อ๋ออบสวัสดีชาวโลก
ดูนี่ดูนี่ดูนี้สิ
อ๋อนี่นกเงือก
ไอ้ไปกินมือเราไปแล้ว
ยายระวังนะมือขาดนะ
เย่
<laughs> เป็นของปลอมไป นี่ทางลงทางนี้หรือเปล่านี่ไงทางลงอยู่ตรงนี้ นี่ไงแผนที่ว่าเราจะไปไหนบ้างเห็นไหม
ไปทางนี้
นี่มีเขียนว่า มีสวนผีเสื้อด้วยไปทางนี้แล้วก็ เลิฟบาร์ลานเปตองนี่อ้อมกอดสอนรักมีที่ยิงธนูด้วยโหเยอะแยะมากมายเลยครับ ลองเลือกดูนะ ไปไหนก่อนทางนี้เหรอ ไป นั่นไงห้องพักของเราอยู่ตรงนั้น นี่นะครับโอ้โหตรงนั้น โอ้มีชิงช้าด้วยนะ โอ้โหดูวิวสิสวยงามมากๆเลย นี่นะครับ บ้านอ้อมกอดขุนเขานะ สุดยอด โอ้โห มีหมาตัวน้อยอยากนอนเปนะโอ้โหนี่มีนอนเปด้วย ไม่ใช่หมาเหรอ อันนี้คือตัวอะไร
ต่อไป
กำปั่นนั่นเองอ่ะขึ้นได้ไหม นั่นแหละขึ้นไปนอนเลย
ความปะเนี่ย
ไม่คว่ำหรอก เป็นไง แกว่งแล้วนะ ว้าวดูสิ สบายมาก นี่มีลำธารเล็กๆด้วยกำปั่น เราลองไปดูกันเถอะว่าจะมีปลากันหรือเปล่า โอ้โหมีเด็กอยากเล่นน้ำนะ แต่น้ำมีน้อยมาก <laughs> แต่ก็โอเคนะแบบนี้เย็นไหมเย็นไหมคะลูก นี่มีลำธารน้ำตกเล็กๆด้วยนะแล้วน้ำใสมากๆเพื่อนๆดูสิ น้ำใสมากๆมีปลาหรือเปล่าเนี่ยกำปั่นดูปลาที่มีปลาไหม โซนหลายโซนเลยตอนนี้เราจะมาโซน นี่ อ้อมกอดสอนรักนะ นี่โอ้โหมีที่ยิงธนูไปกลับไปเร็ว เดี๋ยวลองถามมาก่อนนะครับผมว่าถ้ายิงธนูเนี่ยเราต้องเช่าหรือเปล่านะเพราะว่า เมื่อกี้จักรยานก็มีต้องให้เช่านะนี่ มีคันธนูมีลูกธนูด้วย กระบั่นอย่าเพิ่งเล่นนะลูก เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนจับแน่นๆนะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป เย้ เย้ นี่ครับกำปั่นเราเจอรังผึ้ง เรามาดูกันเถอะกำปั่นยังไม่เคยเห็นรังผึ้งใช่ไหม นี่ไง นี่นะครับเพื่อนๆรังผึ้ง มองไม่เห็น โอ้โหมองไม่เห็นเลยเพื่อนๆ เฮ้ยกำปั่นเราเจอกระต่ายป่า นี่นะครับกระต่ายป่าเฮ้ยกระต่ายจริงๆด้วยป่าจริงก็ได้เนี่ย เฮ้ยมันหันมาสวัสดีกำปั่นด้วย ไปแล้ว นี่นะครับ กระต่ายป่าเฮ้ยจะทำจมูกเงียบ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  นี่ นะครับผมกำปั่นก็ มาเล่นน้ำจากุชชี่เหมือนไม่ได้อาบน้ำนะเหมือนเล่นน้ำใช่ไหม <laughs> ดูทำหน้าสิ นี่นะครับผมอ่างจากุชชี่แล้วอาบน้ำในท่ามกลางหุบเขานะดูวิวสิ สวยมากๆเลย โอ้ สนุกไหมคะ เล่นให้เต็มที่เลยนะ ดูทำหน้า
จะตัดน้ำ
ตอนนี้ตอนเย็นแล้วใช่ไหมคะ
ต้อมเขาเป็นวีซ่าคนไม่ใช่นี่นะเขาเป็นแรงงาน
กำปั่นก็มากินข้าวกับพ่อนะเขามีโซน
ดูข้าว
ขอบคุณนะที่มาเป็นประชากรที่มาทำงาน
บริเวณกินข้าวนะแล้วก็ ตกแต่งสวยงามเลย
ข้าว
วันนี้กำปั่นกินอะไรคะ
ข้าวชื่ออะไรข้าวอ่ะ
อันนี้กินอะไรคะเนี่ย
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้กุ้ง โอ้โห ซอสแดงดูดิเยอะเลยแล้วโรยชีสด้วยกำปั่นเป็นคนที่ชอบกินชีสมากๆเลย
อันนี้ มีอะไรบ้าง
นี่และนี่ของพ่อนะผัดเผ็ดหมูป่า
มีอะไรบ้าง
แล้วก็แกงเขียวหวาน นี่ <laughs> อันนี้ น้ำปลาพริก เดี๋ยวจะมีอีกแล้วอีกยังไม่จบนะ
เหมือนกันเป๊ะ
แต่จะถ่ายให้ดูว่าคือบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม มีหลายโซนนะที่นั่งมีข้างนอกนะ แล้วก็มีตรงโซนนู้น
น้ำตกน้ำตก
แล้วมีโซนด้านในแล้วก็มีด้านบนด้วยนะ มีด้านบนด้วยนะครับผม กระปัดกินเยอะๆเลยนะคะ นี่มาอีกแล้ว หมูสามชั้นทอดน้ำปลานี่น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็นี่ ชุดส้มตำถาด
ใหญ่ไปกับพี่
น่ากินมากๆนี่
โอ้
กินเลยลูกกินได้เยอะ
กระปัดเจริญอาหารมากๆอร่อยไหมคะ
แม่นะ
นี่นะครับ ผักขมอบชีสของโปรดของกำปั่น
กินเข้าไป เจอไหมเนี่ยในห้องน้ำตัวนี้แหละ
ร้อนเปล่า เป็นสิ่งเดียวที่กำปั่นกิน ผักอย่างอร่อยอร่อย ยืดเลย
พึ่งกับสีเรนโบว์
ว้าวมีเบเกอรี่ด้วยกำปั่นเอาอันไหน
พึ่งกับสีเรนโบว์
ไหนพึ่งอ่ะ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะ เพิ่งทานข้าวเสร็จนะแล้วมีโซนเบเกอรี่แล้วก็มี นี่โซนซื้อของชุดว่ายน้ำของเล่นเอาไว้เล่นสระน้ำด้วยนะแล้วก็มีโซนนั่งแบบนี้ กลางคืนสวยมากเลยนะ
พ่อถ่ายคลิป
เอาละครับผมวันนี้ก็ตื่นแต่เช้าแล้วนะครับ ตื่นมาก็กำปั่นก็เล่นเกมเลยอ่ะเดี๋ยวสักพักนึงเราจะไปทานอาหารตอนเช้ากันนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่บ้านอ้อมกอดขุนเขาเนี่ยจะมีอะไรกินบ้างตอนเช้าแล้วก็จะเป็นแบบไหนโชว์อะไรคะเนี่ย
เรื่องดื่มมันใหญ่
<laughs> เด้งดึงอันใหญ่ อ่ะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนี
เป็ดน้อย และเป็ดน้อย
่ เอาละครับตอนนี้กำปั่นก็ล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางไปทานอาหารตอนเช้ากัน อากาศเย็นมากเลยไหม
แกะน้อย
โอ้แกะน้อยยังอยู่เหมือนเดิม
แกะน้อยตื่นแล้ว
ทำ ไมแกะน้อยไม่เข้าบ้านล่ะเนี่ยบ้านอยู่เนี่ย
ใช่บ้านมันอยู่ตรงนี้
บ้านที่เราพักชื่อบ้านอะไร ปีบทองนี่หมายเลขอะไร
ปิด แต่ได้119
119
นี่คุณยายกำลังเขียนไป
เดี๋ยวคุณยายไปก่อนนะแต่คุณแม่แต่งตัวแล้วก็แต่งหน้าก่อนนะฮะ อ่ะเราเดินไปก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหบรรยากาศตอนเช้านี่ เย็นดีมากเลยไหม
ดีมากเลย
โอ้แล้วมีกรงนกด้วยบ้าน มีกรงนกด้วยเราไปดูนกกันไหมแป๊บนึง
น้อง มันเอา
อันนี้คือนกแก้วนะ
เขา
แต่ไม่รู้ว่านกแก้วสายพันธุ์อะไรนะเพื่อนๆรู้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมดูดิ สีสันสวยน่ารักมากเลย
เอาพ่อพูดเป็นอาหารมัน
อ๋อเหรอนั่นเหรอใช่ไหมนี่ไงข้าวโพด ทำไมไม่ไปกินข้าวโพดล่ะ อ๋อนั่นไงข้าวโพดเห็นแล้วโอ้โหกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยก็ปัดดูดิ
นั่น
กินใหญ่เลยอะ อร่อยไหม อร่อยมากเลยครับชาวโลก
เกาะแล้ว
มีสีม่วงด้วยปั่นดูสิ
เกาะแล้ว
เนี่ย
มันไปเกาะ
สีม่วงสีชมพู
แล้ว ไอ้
โอ้สีพาสเทล
ข้าวเด่นออกไป
สีน้ำเงิน สีเขียวโอ้โห มีหลายสีมากเลยอ่ะ
เพลงไหม
อ๋อนี่เขามีให้มาให้อาหารนกด้วยนะ
เอาไปนี่
นี่นกเลิฟเบิร์ด เป็นนกแก้วตัวเล็กๆนะแล้วก็มีหลากหลายสีเลย นี่กำปั่นเอาอาหารให้ด้วยโอ้ยกินใหญ่เลยเงียบ อร่อยขอบคุณนะชาวโลก <laughs> โอ้ดูดิ สีมันเยอะแยะมากเลยอ่ะ โอ้โห เลิฟเบิร์ดก็น่ารักเหมือนกันนะ ชิ้นเล็กๆนะลูกโอ้ยนั่นมันไม่ใช่เลิฟเบิร์ดนั่นพ่อเลิฟเบิร์ดแล้วมาตัวใหญ่จัง มันจะกินอยู่เงียบ <laughs> ก็ว่าชิ้นเล็กๆเดี๋ยวชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆนั่นแหละ ให้เงียบให้ขอบคุณนะ เงียบไม่เอาใกล้ๆหน่อยสิเรากินไม่ถึงเอ้ยขอบคุณนะ เฮ้ยมันเอามาให้ตัวเล็กอ่ะ มันเอาไปให้ตัวเล็กเฉยเลย เฮ้ย เอาไปกินละเพื่อนใครอยากกินมั่งใครอยากกินมั่งเฮ้ยมันไปแบ่งเพื่อนจริงๆด้วย <laughs> อร่อยเงียบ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  นี่ที่นี่เขาก็มีบริการให้อาหารนกแบบนี้ด้วยนะ เด็กๆชอบมากเลยล่ะ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กกิน ตกใจอะไรลูก อะไรอ่ะดูดิสิ เฮ้ย เพื่อนๆเห็นไหม นี่แมงมุมยักษ์นี่โอ้โหมันเป็นแมงมุมแม่ไม้ดำหรือเปล่าเนี่ย โอ้ตัวใหญ่เลยเนี่ย น้องๆหนูๆอย่าไปเล่นกับเขานะครับนี่อาจจะเป็นอันตรายได้นะมีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้แต่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ชักใหญ่อยู่อะ
ชักใหญ่อยู่น่ากลัวอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะครับ
ไป
ไปดีกว่าขี่ตัวอะไรอยู่
หมา
หมาโอ้โหหมาตาดำด้วยเป็นหมาโจรสลัดหรือเปล่าเนี่ย
หมาของหนูเอง
เอาแล้วมาถึง reception แล้วนะครับผม ครับผมปีบทองห้อง119มาก่อนผู้ใหญ่2แล้วก็เด็ก1ครับ โอ้กระปานดูสิมีของกินเต็มเลย กินเยอะๆเลยนะ มีอะไรบ้างนี่เห็นไหมไข่ดาวแล้วก็ ไส้กรอกข้าวผัด ไข่เจียวโอ้โหเบคอน แฮม ซัดอย่างอร่อยอร่อยนะเด็กคนนี้ กินให้หมดเลยนะกินเยอะๆเลยนะลูกโอเคไหมคะ โอ้นี่เราเดินมาเรามาเจออะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันรังนกยักษ์หรือเปล่ามีนกอยู่ตรงนู้นมีลูกนกด้วยเนี่ย นี่ลูกนกหรือเปล่าครับ วิดวิดนี่มันลูกนกหรือเปล่าครับ ใช่ด้วย <laughs> อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ให้ถ่ายรูปได้นะโหทำเหมือนกับสวยงามมากเป็นไม้ไผ่เอามาสานกันนะ
ให้พ่อนก
พ่อเป็นพ่อนกเหรอโอ้พ่อเป็นพ่อนกมาแล้วลูกนกกินข้าวหรือยัง กินข้าวแล้วเหรอคะ เอาตั๊กแตนมาให้กินอีกตัวหนึ่งเอาไป งับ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 
ทำไมนะ
ไปเดินไปเร็ว
ไหน
นี่ไงทางเดินไปตรงนี้แหละ
เนี่ย
นี่เขาทำทางเดินให้ไปนะเหมือนกับเรากำลังเข้าป่ากันเลยนะเดินดีล่ะระวังนะ นี่โอ้โหตรงนี้มีอะไรให้ดูบ้างอ๋อมีน้ำตก นี่ไงโอ้โหน้ำตกนะ นี่ไหลมาทางนี้ โอ้โหแล้วก็ไหลมาทางนี้เรื่อยๆ แล้วก็ลงไป แม่น้ำใหญ่ตรงนี้แล้วก็ไหลต่อไปเรื่อยๆนะ
โยนไป
โอ้นี่นะครับ
นู่นนู่นนู่น
เรามาตรงบริเวณ
แล้วแล้ว
บ่อปลาโอ้มีปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่มากเลย แต่น้องเขาบอกว่า เขาพิการนะตัวเขางอแบบนี้โอ้มองแรกๆนึกว่าเป็นงู นึกว่าเป็นหลังงู
พ่ออยากจะให้นกอ่ะ
ดูสิ เดี๋ยวดูปลาก่อนดูปลาแป๊บนึงก่อน กระปั่นเห็นไหมล่ะ เห็นไหม อุ้ยโหดูเขากินสิ โอ้หลังเขาค่อมแบบนั้นนะดูสิน่าสงสารมากเลย ปลามากินแล้ว มับ
หมดแล้วนะจ๊ะที่เหลือให้น้องปลาบึกกินนะ
ตัวใหญ่มาก
ปลาบึกไข่ดาว
ฮ่ามีเป็ดด้วย นี่เป็ดว่ายน้ำ โอเค ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ รู้ไหมคะ ฟาร์มแกะชื่อว่า
ซีนเนอรี่วินเทจฟาร์ม
นี่ ซีนเนอรี่ วินเทจฟาร์มนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ check out ก่อนนะที่ อะไรอ้อมกอดขุนเขาแล้วก็ไปซีนเนอรี่วินเทจฟาร์มกันนะโอเคไหมคะมาแล้วนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ ซีนเนอรี่
วินเทจฟาร์ม
วินเทจฟาร์มแล้วใช่ไหมกำปั่น
ใช่
โอ้ดูสิ โอ้โห
ระวังนะลูกมีรถขับ
นี่แกะอยู่เอ้ยไม่ใช่แกะนั่นแพะ มีแพะอยู่ข้างบนด้วย โหแพะ เดี๋ยวซื้อบัตรเข้าทางนี้นะ
จะมีกิจกรรมให้แครอทน้องบาสและกิจกรรมป้อนนมน้องแกะเพิ่มขึ้นมา
จะมีกิจกรรมด้วยนะมีป้อนหญ้าแกะแล้วก็ อาหารว่างมีบัตรแบบตามนี้
เล่นเกม2เกมแล้วก็150แล้วก็มี snack
นี่เป็นโปรโมชั่น combo ticket นะ
บัตรอันนี้เราเอาอันนี้ก็ได้แล้วก็บัตรโชว์
โอเคทางเข้าอยู่ทางนี้ไปเลย ไปเลยโหมีเป็ดด้วย โหดูบ้านเขาสิ บ้านเขาทำสวยมากเลยเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะ เดี๋ยวเราทานอาหารที่นี่นะ ก่อนจะกลับบ้านกัน ไปเลยนี่ Merry Christmas Happy New Year เอ๊มีเกมปลาลูกโป่งด้วยนะ แล้วก็ปลากระป๋องได้ของรางวัลเหมือนงานวัดเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปโชว์ดูโชว์กันก่อนนะ ชิปโชว์ทางนี้
สวัสดีค่ะทุกท่านเข้าสู่ The Scenery Vintage Farm ค่ะ ตอนนี้การแสดงโชว์ outdoor ความสามารถความฉลาด ความน่ารักของสุนัขและแกะของเราเริ่มขึ้นละ
แต่นั่งเลย
ฉันครูออนค่ะ รับหน้าที่พาทุกท่านเนี่ยไปชมความสามารถของพวกเขาในครั้งนี้ แต่ว่าไม่ได้มาต้อนแกะนะคะ มาชมความสามารถอะไร มาพบตัวแรกก่อนเลยค่ะ น้อง รัว มาจากพี่รัว เออได้แล้วโอ้โห
เฮ้
โอ้โหดูหุ่นกับหน้าที่กลิ้งนะคะต่างกันมากเลยนะแต่ว่า
พันเดียวกันกับที่นั่นเลย
แข็งแรงนะท่านผู้ชมเขาวิ่งวันละเป็น100 กิโลนะคะสำหรับน้องวัวสายพันธุ์นี้มาถึงแล้วก็สวัสดีค่ะ
อ้อมกอดขุนเขาเลย เออ
เห็นหน้าตารวมแบบว่าเป็นสุนัขบ้านๆแต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่สุนัขบ้านเรานะท่านผู้ชมเขาเป็นสุนัขที่นำเข้าจากนิวซีแลนด์ค่ะเป็นสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์ Strong Eye เพศผู้อายุ 9 ขวบแล้วซีนอรี่เราเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่นำสุนัขสายพันธุ์นี้มาทำงานในประเทศไทยรัวไม่ได้มาตัวเดียวค่ะเขามาพร้อมพี่น้องผองเพื่อนและครอบครัวของเขา
อ้าว มารยาทดีซะด้วย
ได้เลย
เฮ้ย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอ้โหคุณจะลงกันมาเป็นชุดเลยโอ้
โอ้โหมาเต็มเลย
ยได้เห็นเห็นเยอะๆอย่างนี้นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะจริงๆเรามีมากกว่านี้อีกนะคะ
โอ้ เห็นไหมพันเดียวกันเลยไหม
เหลือตัวสุดท้ายค่ะเหลือตัวสุดท้ายมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาแล้วก็สั่งให้หยุดค่ะ มาพร้อมกันให้เห็นหน้าค่าตากันพร้อมกันได้อยู่นะแต่ว่ามาแสดงความสามารถพร้อมกันเนี่ยไม่รู้จะเลือกดูตัวไหนก่อนดีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆขาไปรอคิวหน้าโพเรียมกันแล้วก็ออกมาโอเคขอเสียงปรบมือให้พวกเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เห็นไหมดูกันดูต่อไปลูก โอ้โห ฉลาดมาก
ความเนียนได้อีกจะได้กำลังใจขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
ไปเลยพ่อ
แม่ใจแล้วกัน โอ้โห ไปต่อไปต่อแล้วพอแล้วพอเหรอ โอ้โห เป็นไง หอมหึงเลยกลิ่นไม่ไหมคะโอ้โหจะเหลือเหรอรอบแรกไม่เป็นไร
นี่ไง
เขาเลี้ยงเป็ดเยอะๆเขาต้องซื้อหมา
ต้องให้ป่าช่วยตอนเป็ดให้ไปทางไหนดีนะ
มันตัวขาวมันตัวจีน ตัวขาวมันตัวจีน แม่เอานมมา
อยากออกอยากออกมั่ง
เอาละกำปั่น ก่อนเราจะกลับบ้านกันเราก็มากินข้าวที่นี่นะก็มี บริเวณเขาเรียกไม่บริเวณเนี่ยมีร้านอาหารนะ ของ f e n n e r y Farm นะครับผมนี่ แล้ววิวสวยด้วยดูวิวสิ
ได้ของเล่นมาด้วย
ไหนได้ของเล่นอะไรมาคะ เมื่อกี้ไปดูโชว์มาแล้วได้ของเล่นอะไรมาไหนลองโชว์เพื่อนๆสิ
แกะ
นี่โอ้โห น่ารักจังเลย เดี๋ยวเราไปเปิดกันที่บ้านดูกันนะ
มาติดขนเอง
พิซซ่าฮาวายเอียน
โอเคไหม
บอกมาติด
แล้วดูวิวดิวิวสวยด้วยโอ้โหข้างหลังนี้ต้นมีภูเขาแล้วก็ ฟาร์มแกะมี
กำปั่นเอาคาโบนาร่าอย่างนี้ไหมเอาซอสขาวๆอ่ะหรือจะเอาพิซซ่าแบบนี้นี่
คนกำลังให้อาหารกันด้วยนะ โอเคนั้นคลิปนี้ก็ขอปิด ที่ร้านนี้เลยแล้วกันนะคะ
เอาแบบนี้เหรอแบบนี้เลยนะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์
คาโบนาร่า
ฝากกดติดตามกำปั่นด้วยช่องนี้บ๊ายบายก่อนกำปั่นเร็วบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
สเต็ก
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายทำน่ารักเดี๋ยวบ๊ายบาย
เดี๋ยวถ่ายที่บ้าน
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ